เทิดพระเกียรติพ่อหลวงแห่งปวงราษฎร์ ทรงสามารถแก้ไขทุกปัญหา บังคับน้ำสั่งฝนบันดลมา ได้พึ่งพาพอเพียงเลี้ยงตนเอง ประนมกรน้อมนำมารำลึก ที่เป็นปึกแผ่นได้จบวันนี้ ด้วยปรีชาแห่งองค์พระภูมิ ขอบารมีปกปักพิทักษ์ไทย สถิตอยู่ในใจตราบนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร และพนักงานบริษัทมั่งมีศรีสุข อินเตอร์เทนเมนต์ จำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมา ฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอ ไม่ว่าเธออยู่
สนับสนุนโดยไซส์มินิแต่อร่อยไม่มินิไส้กรอกซีพีมินิค็อกเทลจัดเลยสวัสดีครับผมบิ๊กภูริพัฒน์ใจวีรวัฒนากุลนะครับวันนี้ทุกท่านอยู่กับผมในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับรายการที่พร้อมจะมอบโอกาสให้กับทุกๆคนขอเพียงแค่เขียนมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอครับและในวันนี้นะครับผมและทีมงานเดินทางมาที่ชุมชนริมทางรถไฟสถานีมักกะสันนะครับเพื่อมาตามหาคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องดูแลลูกพิการคนเดียวมาถึง ห้า ปี คุณแม่ท่านนี้ครับเคยทำงานก่อสร้าง แต่กลับต้องโดนโกง และหันมาเป็นแม่ค้า เพื่อให้มีเวลาอยู่กับลูกสาวที่อยู่ในวัยกำลังซน แต่ดันโชคร้ายครับขาทั้งสองข้างของลูกเนี่ยดันกลับต้องมาผิดรูปทำให้ไม่สามารถเดินได้ และสามีก็ดันกลับมาทิ้งไปอีกนะครับทุกวันนี้ครับคุณแม่ท่านนี้จะโพสต์เมนูอาหารข้าวกล่อง ราคาก็เริ่มต้นที่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับคนจร คนไร้บ้าน คนยากคนจนนะครับตามวัตถุประสงค์ของคนที่สั่งอาหารในแต่ละวัน ซึ่งทุกๆวันนี้ครับก็มีออเดอร์อาหารมาน้อยมากๆเลยครับวันหนึ่งเต็มที่เนี่ยคุณแม่ท่านนี้ก็ได้กำไรอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท บางวันก็ไม่มีเลยครับวันนี้มาติดตามเรื่องราวของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวท่านนี้ได้กับคุณทิพวรรณ ณศิราได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับสวัสดีครับ คุณทิพย์ใช่ไหมครับ
ค่ะแม่ทิพย์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมบิ๊กนะจากรายการขอเพียงแค่เขียนมานะครับ
ค่ะ
The Mailbox นะครับ น้องชื่ออะไรครับ
น้องฟอยค่ะ ฟอยค่ะ
เอ้ย น่ารัก <laughs> สองนิ้วด้วย บ้านอยู่ตรงไหนครับ
เข้าไปในซอยเลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวนำทางผมไปเลยครับ พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ มีแต่ผู้เบาเผิน
มีแต่ อย่าปากก่อนเราหยุดก่อนลูกหยุดก่อน
คือตั้งแต่ตั้งแต่มาครับคือหยกบอกว่าคือน้องแบบน่ารัก คือ น้องน่ารักมากคือ energy แบบไม่ตกในระหว่างนี้ครับเดี๋ยวขอสอบถามคุณพิทิพย์แล้วกันเนาะว่าที่เช่าอยู่ตอนนี้ครับคือเช่าเป็น
ค่ะ รายเดือนค่าห้องสองพันรวมน้ำไฟเบ็ดเสร็จสองพันแปดถึงสามพันสอง
รายเดือน ค่าไฟเท่าไหร่นะครับ
พันกว่าบาทค่ะ
พันกว่าบาทก็เกือบทบกับค่าเช่าบ้านเลยนะครับ
ค่าห้องค่ะยิ่งถ้ามีออเดอร์เยอะๆก็จะใช้ไฟเยอะค่ะเพราะว่าเราแม่ต้องใช้กระทะไฟฟ้ายังไม่มีเตาแก๊สไฟก็ต้องขึ้นด้วยนะ
คุณแม่เนี่ยรับทำข้าวกล่องใช่ไหมครับ
ค่ะรับทำตามออเดอร์ขั้นต่ำเริ่มต้นสิบกล่องขึ้นค่ะ
สิบกล่องขึ้นไปถ้าสมมติว่าลูกค้าวันนี้สั่งมาแบบว่าแค่สองกล่องอย่างเงี้ยคุณแม่ทำไหม
ถ้าไม่เต็มจำนวนออเดอร์ที่ว่าสิบกล่องขึ้น แม่ก็จะแจ้งลูกค้าทราบไปว่าคุณลูกค้าคะวันนี้แม่ขอโทษนะคะแม่ไม่ได้จัดทำข้าวกล่องให้เพราะว่าออเดอร์มันไม่เต็มสิบกล่องแม่ขอเวลาสะสมออเดอร์ก่อนถ้าครบจำนวนแม่ก็จะรีบจะทำแล้วก็ออกไปแจกจ่ายทำบุญให้นะคะ
ครับ ออกไปแจกจ่ายไปทำบุญให้แสดงว่าลูกค้าที่มาสั่งเนี่ยก็คือเป็นลูกค้าที่
ช่วยอุดหนุนแจกสั่งทำบุญแบบวันเกิดหรือวันสำคัญสำคัญนะคะ
เป็นลูกค้าที่จะมาทำบุญด้วยเนาะก็คือ
ค่ะ
สั่งกับคุณแม่
ค่ะ
แล้วก็ให้คุณแม่เนี่ยไปแจกจ่ายให้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณแม่ไปแจกใครบ้างครับ
คนในชุมชนบริเวณที่ห้องพักที่แม่เช่าแล้วก็คนเร่ร่อนใต้ทางด่วนบ้างรถไฟมักกะสันบ้างไปแจกตามถนนไปเรื่อยคนจรเห็นใครก็หยิบยื่นให้ค่ะ
เขาก็ทำแบบมีคนสั่งข้าวกล่องเขาก็เอามาแจกอย่างนี้ค่ะเราก็รอรับกับเขาก็อร่อยดีนะคะตัวเล็กมันไปไม่ได้เข็นรถเข็นไปนะคะถึงจะไปได้เอาข้าวไปแจกก็ต้องเข็นรถเข็นไปด้วยค่ะเอาไว้ห้องก็เป็นห่วงนะคะอยู่คนเดียวมันไปไม่เดินไม่ได้
ในสิบกล่องเนี่ยของคุณแม่เนี่ยก็คือคุณแม่ได้ได้กำไรเท่าไหร่
ได้กำไรหักต้นทุนเบ็ดเสร็จก็เหลือประมาณร้อยกว่าบาท
ได้แค่ประมาณร้อยกว่าบาทคือมันก็ไม่ได้มีทุกวันถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมมันต้องสิบกล่องอะครับคือมันไม่คุ้มทุนใช่ไหม
ใช่ค่ะราคาสินค้าตัวนั้นนะคะสิบกล่องขึ้นถึงจะเหลือกำไรเราเหลือใช้เราอย่างนี้ค่ะถึงจะคุ้มของเรา
จุดเริ่มต้นของการมาทำข้าวกล่องเนี่ยคือเริ่มต้นยังไงครับ
เข้ามาที่กรุงเทพนะคะ
ครับ
มาทำงานก่อสร้างกับแฟนโยกย้ายหน้างานบ่อย สามจุด สี่จุดก็ไม่ได้ค่าแรงก็โดนโกงค่าแรงจุดสุดท้ายว่าจะได้ทำก่อสร้างก็ได้มาพักที่ชุมชนนี้เขาก็ทยอยกันไปหมดคนที่ทำงานด้วยกันเขาทยอยทยอยกันไปที่อื่นหมดแฟนก็ได้เลิกลากันไปเลยตั้งแต่ตกงานมามีทุนเล็กๆติดตัวมาก็เออทำอะไรขายดีเนาะหรือยังไงทำวุ้นลองดูง่ายๆทุนไม่เยอะแต่
ทำขายเอง
ทำขายเองใส่ตะกร้าเดินขายกับน้องไปแพ็คใส่กล่องขายพอไปขายวันแรกเต็มตะกร้าเหมือนเดิมค่ะกลับมาห้อง
ก็คือขายไม่ได้เลยสักกล่อง
ไม่ได้เลยสักกล่องทีนี้แม่ในเฟซเขาบอกแม่แม่ทำกับข้าวเป็นไหมทำข้าวกล่องขายดีไหมเขาเสนอไอเดียมาอย่างนี้ก็เลยตอบว่าทำเป็นค่ะ
ครับ
งั้นแม่ก็เปิดรับไปเลยทำกับข้าวขายข้าวกล่องไปเลย
ครับ
ก็ได้เป็นจุดเริ่มต้นมาเลยค่ะ
ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนั้นก็คือเราจะโพสต์ที่
ค่ะ
Facebook เป็นหลักใช่ไหมครับ
ค่ะเฟซบุ๊กเป็นหลักเลย
เรามีเมนูอะไรบ้างครับ
ข้าวผัดไข่ ข้าวไข่เจียวข้าวหมูกะเพราข้าวหมูกระเทียมข้าวไก่กะเพราข้าวไก่กระเทียมค่ะ
แล้วเวลาที่แบบต้องไปซื้อของหรือว่าจัดการกับพวกของอะไรเงี้ยครับ
ตื่นแต่เช้า
ครับ
ตั้งหม้อข้าวไว้ก่อนจัดการตัวน้องให้เรียบร้อยก็ใส่รถเข็นไปเลยค่ะสองคนแม่ลูกเดินไปตลาด
ก็ไปกับน้องไปตลาดกับน้อง
ค่ะซื้อของเสร็จกลับมาก็เออมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมเตรียมอะไรให้พร้อมแล้วก็ทำเริ่มทำวัตถุดิบทำอะไรลงกล่องส่งถ่ายรูปส่งออเดอร์ลูกค้าดูใส่ถุงเสร็จปุ๊บเตรียมพร้อมบอกเดินทางแจกจ่ายให้แล้วก็ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศส่งลูกค้าค่ะ
อืม ครับ แจก
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท ซี พี Retailing จำกัด
เสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบ
ก็สังเกตเท่าที่ผมอยู่นะครับคือก็จะเป็นห้องห้องเช่าแบบห้องเล็กๆเนาะแล้วก็มุมตรงนี้ก็จะเป็นมุมทำกับข้าวนะครับครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของที่นอน
ค่ะ ที่นอนค่ะ
ก็คืออยู่แค่นี้แล้วเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมีปัญหาไหมครับ
ค่ะ มีค่ะเวลาเราทำกับข้าวกินมันจะไหลระบายอบอ้วนค่ะ
ก็อบอวลอยู่ในนี้ แล้วอย่างเงี้ยคือเวลาผัดเวลาอะไรเงี้ยคือมันมันก็ต้องร้อนสิคุณแม่
ร้อนค่ะอาศัยพัดลมนี่แหละค่ะช่วยบรรเทา
อ๋อ คุณแม่วันนี้มีออเดอร์ถูกต้องไหมครับ
มีค่ะ
และเมนูวันนี้คืออะไรครับ
ไก่กะเพราแล้วก็ไก่กระเทียมค่ะ
อย่างละกี่กล่อง
อย่างละห้ากล่องค่ะวันนี้
อย่างละห้ากล่องใช่ไหมครับโอเคมาทำยังไงเริ่มเลยคุณแม่บอกผมได้เลยครับให้ผมเตรียมอะไรช่วยอะไรบอกได้เลย
ค่ะ ค่ะ
จะจำ <coughs> คือตอนเนี้ยเก็บเก็บอาการอยู่จะจำ อันนี้คุณแม่ขายยังไงครับราคาขาย
เมนูผัดกล่องละสามสิบบาทค่ะถ้าเพิ่มไข่ดาวก็พิเศษฟองละสิบบาทเมนูกล่องละยี่สิบห้าบาทก็มีนะคะมีข้าวผัดไข่แล้วก็ข้าวไข่เจียวค่ะ
อ๋อยี่สิบห้าบาทอย่างตัวผัดกะเพรานี่ก็สามสิบ
ค่ะ สามสิบค่ะ
อ่ะต่อไปก็คือจะเป็นไก่กระเทียมไก่กระเทียมนี่ราคาเท่าไหร่
ค่ะ สามสิบเหมือนกันค่ะ
สามสิบเหมือนกันอ๋อ
ถ้าโปะไข่ดาวด้วยก็ สี่สิบค่ะ
แล้วถ้าอย่างนี้ถ้าลูกค้าแบบว่าสั่งมาในสิบกล่องเงี้ยแล้วแบบให้ทำสามเมนู
ทำค่ะ
อ่าถ้าสามเมนูเงี้ยของวัตถุดิบที่เราต้องซื้อคือมันก็ต้องเพิ่มขึ้นถูกต้องไหมครับคุณแม่กำไรน้อยลงไหม
ค่ะ ค่ะแต่เราก็ต้องทำเพราะเราครบออเดอร์ของเราแล้วที่ลูกค้าสั่งมาแล้วเราก็ต้องทำให้ลูกค้าค่ะ
งั้นก็แสดงว่าในในหนึ่งออเดอร์ครับก็ควรน่าจะเป็นสักสองเมนูก็พอเนาะก็จะได้แบบลดขั้นตอนที่เวลาที่คุณแม่ต้องไปเตรียมของที่มันมากขึ้นนะไม่ได้กำไรน้อยลงเนาะอ่ะโอเคผมว่าคิดว่าน่าจะได้แล้วครับ อันนี้คือเรียกว่าเผ็ดกำลังดีแล้วก็รสชาติเวลากินกับข้าวก็น่าโอเค ไม่เค็มมากแล้วก็ไม่หวานมากครับกับกินกะเพราคือหอมผัดกะเพราเสร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เมนูต่อไปครับ
ไก่กระเทียมค่ะ
สาเหตุที่ค่าไฟแพงอีกอย่างหนึ่งคือคุณแม่ใช้เตาเตาไฟฟ้าด้วย
ใช่ค่ะ
และอย่างคือความร้อนมันไม่ได้เยอะมากครับทุกคนแล้วก็ทีนี้ก็เวลาที่เราทำไก่กระเทียมครับทอดไก่ให้มันเหลืองคือมันจะต้องใช้เวลาที่นานตอนนี้ก็คือประมาณยี่สิบกว่านาทีแล้วที่เราทำมาครับอันนี้ก็คือเป็นต้นทุนอีกอย่างหนึ่งที่คุณแม่ต้องเสียไป่
ใช
ในสิบกล่องเนี้ยครับคือคุณแม่ได้กำไรอยู่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทไม่ได้ออเดอร์ทุกวันเนาะ
ค่ะ
อ่ะเราตีตีคร่าวๆว่ามีสิบกล่องทุกวันก็คือได้ประมาณวันละหนึ่งร้อยรวมสามสิบวันก็คือได้อยู่ที่ สามพัน บาทนอกจากตัวนี้ครับคุณแม่มีรายได้จากจากทางอื่นไหมฮะ
เป็นตัวแทนไม่เป็นตัวแทนขายของออนไลน์ด้วยค่ะ เปิดรับออเดอร์สินค้าส่งให้ทางร้านค่ะ กินเปอร์เซ็นต์เอาค่ะ
อ๋อ
แล้วก็รับจ้างล้างชามที่ร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ แต่ตอนนี้ต้องหยุดพักไปก่อนเพราะว่าร้านปิดชั่วคราวค่ะ
ตรงนั้นรายได้ก็ตรงนั้นก็เลยขาดไป
ขาดไปค่ะ
ขายอะไรบ้างอะครับ
เป็นตัวแทนทางร้านก็มีสินค้าของกินค่ะ กากหมู เส้นก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูป ขนมเปี๊ยะค่ะตอนนี้
อันนี้คือเราไปขายที่ไหนเอ่ย
ขายหน้าเฟซออนไลน์เนี่ยค่ะ เฟซบุ๊กชื่อตรงของแม่เลยค่ะ ทิพวรรณศิลาค่ะ
ที่กินเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยครับคือได้ทุกวันไหมและได้วันละประมาณกี่บาทครับ
ไม่ได้ทุกวันค่ะ ถ้าได้ออเดอร์มากากหมูหนึ่งกระปุกก็ได้ยี่สิบบาท
ครับ
เส้นก๋วยเตี๋ยวหนึ่งซองก็ได้สามบาทค่ะ ก๋วยเตี๋ยวได้เปอร์เซ็นต์สามบาทค่ะ
แล้วแต่สินค้าว่าสินค้านั้นเราจะได้เปอร์เซ็นต์จากเขาเท่าไหร่ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เฉลี่ยต่อเดือนรายได้จากตรงนี้ได้ได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
สองพัน พันห้า
อ่ะตีกลมๆประมาณ สองพัน รายได้จากตัวข้าวกล่อง สามพัน รวมเป็น ห้าพัน ค่าใช้จ่ายของคุณแม่ทั้งหมดเนี่ยโดยรวมทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ค่าน้ำค่าไฟค่านมค่าเป็นพวกน้องเฉลี่ยแล้วก็สี่พันถึงห้าพันเลยค่ะ
แล้วมีมีค่าใช้จ่ายอีกอื่นอีกไหมครับ
ตอนนี้ก็เวลาหมอนัดน้องค่ะ ไปหาหมอตามนัดบ้าง ตรวจสุขภาพบ้าง
เวลาที่น้อง
เวลาน้องไม่สบายอย่างนี้ค่ะ
น้องไม่สบายก็มีค่าใช้จ่ายค่าเดินทาง
ค่ะ ค่าเดินทางค่ะ
สรุปแล้วต่อเดือนนี้พอไหมครับ
ไม่พอค่ะ บางเดือนก็รายได้ไม่มี ออเดอร์ขายของไม่ได้บ้าง ไม่มีแม้แต่กระทั่งตังค์จะซื้อข้าวสารมาหุงให้ลูกกินน้องกินนี้ก็ไม่มีก็ต้องได้ไปเดินไปขอแบ่งช่วยเหลือจากพี่ข้างห้องเขาก็เมตตาให้ข้าวมาหุงให้น้องกินค่ะ พี่เขาก็แบ่งให้แต่ทั้งทั้งที่เขาก็มีภาระเหมือนกัน เขาก็ด้วยความสงสารเมตตาเรา
ช่วยเหลือกันมีอะไรก็แบ่งกันไปไปกินอย่างนี้ค่ะเขาก็ช่วยเราเราก็ช่วยเขาอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบ่งยื่นยื่นกันไปสงสารเขาก็ได้ปลอบใจกันไปผู้ปลอบใจกันเออทำไงได้มันเกิดอยู่กับเราก็ต้องอดทนหน่อยมีคนใจบุญมาช่วยก็ดีไปเราบอกอย่างเงี้ย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญา
สนับสนุนโดยไซส์มินิแต่อร่อยไม่มินิไส้กรอก ซี พี มินิค็อกเทลจัดเลย
เธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้า
ทุกวันนี้คุณแม่กับน้องครับมีแบบไม่ได้กินบ้างไหมครับ
มีค่ะ วันนั้นที่ขายของไม่ได้เลย ไม่มีจริงๆก็มี ขายของไม่ได้สักบาท แม่ต้องเดินไปขอพี่เขาบางทีพี่เขาก็ไม่มีพี่เขาก็แบ่งอย่างมากซองหนึ่งแม่ก็ต้องแบ่งครึ่งให้น้องกินสองเวลา แม่ยอมเสียสละให้น้องกินให้อิ่ม
ก็คือในหนึ่งซอง
ค่ะ
แบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่งเก็บไว้ให้น้องตอนเช้าแล้วก็มื้อกลางวันให้น้อง
ให้น้องเก็บไว้ให้น้อง
สองหนึ่ง
ส่วนคุณแม่ก็ไม่ได้ทานเลย ก็ต้องยอมอดถูกไหมครับคุณแม่
ไม่เศร้าเด้อ
เราดิ้นรนทุกทางแล้วจะมาทำงานว่าจะเออ
แม่ไม่ต้องหลงนะ น้องไฟรักแม่นะ
พี่ดิ้นรนทุกอย่างอยากทำงานอยากมีรายได้มาเลี้ยงดูน้องทุกอย่างแต่ว่าออกไปทำข้างนอกมันก็ออกไปไม่ได้เพราะร่างกายของน้องไม่สมบูรณ์อยู่แล้วน้องพิการอยู่แล้วไปทำสมัครงานที่ไหนเขาก็ไม่อยากรับเราอยู่แล้วเพราะเรามีภาระไปด้วยเราทิ้งน้องไว้ที่ห้องก็ไม่มีใครดูแลให้เราอย่างเงี้ยค่ะ
ขออนุญาตถามคุณแม่ครับคือน้องเป็นอะไรบ้างครับ
ป่วยเป็นโรคน้ำในโพรงสมองเยอะค่ะแล้วก็ข้อเท้าผิดรูปเดินไม่ได้
น้องต้องผ่าตัดถูกต้องไหมครับ
ค่ะผ่าตัดระบายน้ำออกจากโพรงสมองค่ะคุณหมอบอกว่าศีรษะจะไม่ขยายแล้วอยู่ตัวแล้วตอนนี้มีปัญหาที่ตรงข้อเท้าผิดรูปค่ะต้องได้ผ่าตัด
น้องชื่อน้องฟอยห้าขวบค่ะคุณแม่ทำผัดกะเพราอร่อยฟอยรักแม่ค่ะ
แต่ว่าพัฒนาการของน้องเนี่ยก็คือเหมือนเด็กทั่วๆไปเลยเนาะรับรู้แล้วก็เรียนรู้
ค่ะ
สิ่งต่างๆได้ในเด็กในวัยห้าขวบแต่ว่าก็จะมีปัญหาในเรื่องของเท้าที่มันผิดรูปแต่ว่าถ้าได้รับการรักษาเนี่ยคุณหมอบอกว่ามีสิทธิ์โอกาสที่จะมากลับมาเดินได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมครับคุณแม่
มีค่ะ
แล้วในส่วนค่าใช้จ่ายในส่วนตรงนี้
มีค่ะคุณหมอว่าจะมามีส่วนต่างที่ไม่ได้รวมใช้สิทธิ์เยอะค่ะก้อนห้าหมื่นเลยค่ะคุณหมอว่าขั้นต่ำห้าหมื่นห้าหมื่น
ห้าหมื่น ผมก็เข้าใจคุณแม่นะครับทุนทรัพย์เนาะที่ค่อนข้างจะ เยอะเพราะว่าในแต่ละเดือนค่าใช้จ่ายในทุกๆวันก็แทบจะไม่พอไม่พอกินไม่พอใช้เนาะเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมา
ให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ทิพย์และก็น้องฟลอยเพราะว่าน้องเองก็ตอนนี้อายุห้าขวบมีพัฒนาการที่ดีมากๆเหมือนเด็กปกติคนหนึ่งเลยถ้าได้มีโอกาสผ่าตัดชีวิตของน้องฟลอยก็น่าจะดีขึ้นแล้วถ้าน้องได้รับการศึกษาน้องก็น่าจะเป็นเด็กคนหนึ่งที่น่ารักแล้วก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในสังคม
อย่าไปเหยียบ น่ะ อันนี้พี่เหรอเหี่ยออกอ่ะ
เนาะ ใช่ไหมคะ
ใช่
หนูสู้ไหมคะ
มีชื่อไหมคะ
สู้ค่ะ
สู้ และอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมและทีมงานสังเกตคุณแม่ทิพย์เนาะเวลาที่พูดคุยครับคุณแม่ก็จะ
แม่ แม่
สายตาเหมือนไม่ปกติใช่ไหมครับคืออันนี้เป็นเป็นอะไรไหมครับคุณแม่ในเรื่องของสายตา
ค่ะ ฝ้าฟางมองระยะห่าง แค่นี้ก็ลางๆแล้วค่ะแม่เวลาเดินไปตอกซอกซอยที่ไม่มีแสงสว่างตามืดล้มบ้างทุลักทุเลกว่าจะถึงที่มีแสงไฟก็
ไม่เป็น ฮะ ลมด้วยแต่ว่าคุณแม่ต้องพาน้องไปด้วย
ล้มด้วย ใช่ค่ะ
แสดงว่าน้องก็
ล้มด้วยกัน
ก็ล้มด้วยกัน
ค่ะ
ถ้ามีทุนทรัพย์นะครับก็อยากให้คุณแม่ไปรักษาตาด้วยจะได้ดูแลน้องฟอยได้อย่างเต็มที่สำหรับนี้ผมและทีมงานก็เห็นถึงความเป็นนักสู้ของคุณแม่วันนี้ขอมอบเงินทุนสนับสนุนให้กับคุณแม่เป็นเงินมูลค่า
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ค่ะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้รับเงินสนับสนุน หนึ่งหมื่น บาทจากทางรายการครับ
ดีใจมากถึงมากที่สุดแล้วภูมิใจที่ได้ สุดซึ้งจนไม่มีคำที่จะขอบคุณมากจริงๆค่ะ
แล้วคิดว่าจะเอาเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้ไปทำอะไรบ้างครับ
แม่จะเก็บไว้เป็นทุนประกอบอาชีพบ้างแล้วก็แบ่งรักษาดวงตาตัวเองแล้วก็เก็บตังค์แบ่งไว้รักษาผ่าขาให้น้องด้วยค่ะ
ครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากส่งกำลังใจให้กับคุณแม่ทิพย์นะครับผมก็สามารถส่งกำลังใจให้กับคุณแม่ได้ที่เลขบัญชีที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะครับเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่กันเยอะๆนะครับเพราะว่าคุณแม่เนี่ยก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวยังขาดทุนทรัพย์อีกเยอะนะครับที่จะเลี้ยงดูน้องฟอยให้มีอนาคตที่สดใสและอย่างที่ผมบอกครับถ้าน้องฟอยได้มีโอกาสได้ผ่าตัดขากลับมาเดินได้นะครับผมแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าศึกษาเรียนเนาะน้องก็จะมีอนาคตที่สดใสมากๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่มากๆนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่อยากจะอุดหนุนอาหารข้าวกล่องคุณแม่ทิพย์ได้นะครับมีเมนูให้เลือกหลากหลายมากมายเนาะประมาณ ห้าหก เมนูแต่ว่าแนะนำนะครับผมอยากให้สั่งขั้นต่ำสักสิบกล่องนะครับเพื่อที่คุณแม่ทิพย์เนี่ยจะได้พอมีกำไรสำหรับทุกออเดอร์ที่สั่งมานะครับทุกคนก็จะได้บุญสามต่อนะครับคนสั่งก็ได้บุญนะครับคุณแม่ทิพย์เองก็มีรายได้ส่วนคนที่รับของไปนะครับผมก็อิ่มท้องด้วยนะครับสามารถอุดหนุนคุณแม่ทิพย์ได้ทาง
ค่ะ ค่ะ
Facebook ชื่อว่าอะไรนะครับ
ทิพวรรณศิลาค่ะ
หรือว่า สามารถติดต่อคุณแม่ทิพย์ได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยครับที่ทำให้เราได้มาเจอนักสู้ดีๆแบบนี้ต้องขอขอบคุณ ซี พี และ ซี พี Retailing มากๆครับสำหรับใครนะครับผมที่มีเรื่องราวของคนที่ทำมาหากินแบบสู้ชีวิตที่คุณเห็นแล้วอยากบอกเล่าเรื่องราวต่อนะครับส่งมาได้ที่ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปนสิบห้าปนสปากเกร็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์หรือเข้าไปเขียนได้ที่ Facebook Fanpage ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox และอย่าลืมบอกชื่อที่อยู่และเบอร์โทรติดต่อกลับด้วยนะครับก่อนจากกันวันนี้ครับขอฝากข้อคิดไว้สักข้อหนึ่งนะครับแม่คือแรงงานที่เข้มแข็งที่ได้รับค่าแรงเป็นความรักและกำลังใจจากลูกขอเพียงคุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริตขอเพียงคุณเป็นคนดีของสังคมขอเพียงแค่เขียนมาครับสำหรับวันนี้นะครับผมบิ๊กภูริพัฒน์ใจวีรัตนากุลนะครับคุณแม่ทิพย์และก็น้องฟลอยนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่วันอาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง สำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
วันนี้แม่ดีใจมากที่สุดถึงที่สุดค่ะ ดีใจที่มีพี่ๆยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือในวันนี้ ทำให้น้องฟอยจะได้กินอิ่มนอนหลับไม่อดมื้อกินมื้อต่อไป สุดท้ายนี้ถึงน้องฟอยจะเป็นยังไง แม่ก็จะยังรักน้องฟอยตลอดไปนะ ทิพวรรณ ณ ศิลา
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไป จากใจเธอ
เรียกว่าเป็นคลังสมบัติของคุณลุงคุณป้าเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ละตัวเนี่ยมีแค่ตัวเดียว
ตัวเดียว
ไม่มีบล็อกแปลว่าทุกอย่างเนี่ยทำใหม่หมดเลย
ครับเพราะว่างาน handmade เนี่ยเราต้องเอาใจของเราทำเลยไองานที่ผมทำเนี่ยไม่ใช่ว่าจะได้สตางค์ทุกวันบางวันเนี่ยผมไม่ได้เลยได้สองสามร้อยเนี่ยผมก็ดีใจ
ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เป็นเจ้าของโรงงานเนี่ยได้วันหนึ่งเป็นแสนเลยใช่ไหมครับ
ครับ วันละหนึ่งแสน
วันนี้เหลือวันละสามร้อยหรือบางวันไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่ได้เลย
ไม่มีจริงป่านนี้ป้าเอาจักรยานเอาเบ็ดไปตกปลา
นะ ได้มาอาหารความอร่อยนี่อย่าไปฝันเลย
ไม่ต้องพูดถึงอร่อยไม่อร่อยขอแค่มีกินก่อน
ไม่กินนะครับ อย่าท้อต่อสู้เถอะล้มแล้วเราต้องลุกได้